ตรงลานบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเราอาจจะมาทำกิจกรรม กับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กัปตันมา survey location นะฮะ มันจะอยู่ในสวนมะพร้าวหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะ โหได้กลิ่น มีกลิ่นสาบๆนิดนึงอ่ะ ตันเห็นบ้านหลังนี้อยู่ หลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาสำรวจก็เพิ่งได้ ขออนุญาตน่าจะเป็น เพื่อนของเจ้าของนะฮะ หากได้ข้อมูลมาไม่ผิดนะเพื่อนๆก็จะเป็น บ้านที่ถูกปล่อยให้ร้างมา นานแล้ว สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผม มุ้งลวดนี่แบบ ฝุ่นเกาะจนแบบว่ามองไม่เห็นด้านในแล้วนะเพื่อนๆ แต่ถ้ามาช่วงกลางคืนนี่อาจจะมองเห็นได้เพราะว่าเราจะใช้ไฟฉายส่องเข้าไป จะอยู่ในสวนมะพร้าวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูรอบๆบริเวณบ้านก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเข้ามาทำการถ่ายทำในช่วงกลางคืนได้หรือเปล่านะ ตรงช่องทางเข้าออกของบ้านนี่ก็จะ ถูกตอกตะปูปิด ไว้ทั้งหมดนะเพื่อนๆ ประตูด้านหลังตรงนั้นก็ ก่ออิฐปิดเลย คิดว่าไม่น่าเข้าไปในตัวบ้านได้เพื่อนๆแต่ว่า ตรงลานบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเราอาจจะมาทำกิจกรรม คาน ข้างบนปลวกกินไปเกือบหมดแล้วนะฮะก็ค่อนข้างอันตรายอยู่ ถ้าพาทีมงานมาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง รกร้างมากครับผม ซึ่งตัวสภาพแวดล้อมเนี่ยมันอยู่ในสวนมะพร้าวแบบนี้เพื่อนๆ พูดถึงว่ามันร่มรื่นมาก แล้วข้างบนบ้านเนี่ยมันจะเป็นต้น มะม่วงหิมพานต์เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าดูแลรักษาดีๆเนี่ยก็จะมีมะม่วงหิมพานต์ไว้ใช้กินได้นะฮะ เป็นต้นไม้ที่หายากแล้วในยุคนี้ ตรงบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เป็น ตึกร้างอยู่ อีกจุดหนึ่งแต่ว่าในคืนที่เรามา สำรวจกันเนี่ยเราอาจจะ เข้าไปสำรวจในตรงจุดที่เป็นตึกร้างนั้นด้วยอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ เราก็คงเข้าไปในตัวบ้านไม่ได้แล้วแต่เราจะมาสำรวจในบริเวณลานตรงนี้เนี่ยอย่างเดียว โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เอาไว้ด้วยนะครับผม ถึงตอนเวลาที่เรามาสำรวจจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้มี เพื่อนๆอีกหลายๆคนเข้ามาคอยลุ้นกัน มาคอยให้กำลังใจกันแล้วก็ มาพูดคุยกันเยอะๆมันก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยดูสนุกดูตื่นเต้น มากยิ่งขึ้นนะฮะ จะได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่าได้เห็นในคลิปวิดีโอในช่วงที่เราทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ความน่าเชื่อถือของพลังงานชีวิตหลังความตายเนี่ย มันมีความจริงเท็จยังไงเราจะได้มาช่วยกันวิเคราะห์กัน ไม้สอยมะพร้าว ใครยังไม่เคยเห็นไม้สอยมะพร้าว เขาต่อไปไม้ไผ่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะมีตะขอเกี่ยว โอ้ต้นมะขามใหญ่อีกแล้วเพื่อนๆ ตรงกลาง ตรงจุดนั้นก็จะเป็นต้นสัก แต่ยังมีขนาดเล็กอยู่นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ กิจกรรมหน้าเลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ความรู้สึกที่พวกเราเห็น จากทั้งผมเองทีมงานแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านจะร่วมอุทิศกุศลให้นะครับ คุณอยากจะแสดงอะไร หรือว่าอยากจะสื่อสารอะไร ก็สามารถที่จะทำออกมาได้ เพื่อให้คนที่เขาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งด้วยเนี่ยเขาจะได้เชื่อนะฮะว่ามีของพวกนี้อยู่แล้วเขาจะได้อุทิศกุศลให้ด้วย แกว่งถ้าแกว่งก็แกว่งให้แรงๆไปเลยครับ แกว่งแรงๆเหมือนตบไปเลยครับ ความรู้สึกบนบ้านนี่ไม่ได้ รู้สึก มากเหมือนตอนยืนอยู่ข้างบ้านนะฮะ ตอนข้างบ้านนี่รู้สึกอึดอัดมากอะ แต่ขึ้นมาข้างบนนี้ รู้สึกว่าไม่อึดอัดเหมือนกับข้างล่างแปลก บ้านหลังนี้น่าจะมีอายุเก่าแก่ใช้ได้นะเพื่อน เพราะว่าประตูแบบเนี้ยเป็นประตูของบ้านไม้โบราณนะฮะประตูพับเนี่ย ซึ่งสมัยนี้เนี่ยหาให้เห็นยากมากแล้ว
ระวัง
มันไม่ใช่แบบแกว่งแล้วมันแบบมันควงสว่านได้
เขย่านะ
เขย่า
คล้ายคันเขย่า
มันเขย่ามันไม่ใช่แกว่งเพื่อนๆ